สวัสดีครับพี่น้องมังกรอีสาน ชาแนล หายไปหลายมือครับ โทรศัพท์ห่างแล้วพี่น้องไง ถ่ายไปแล้วก็โหลดบ่ได้โหลดบ่เข้าครับ ยามหนูเฮือแล้วครับพี่น้อง ได้บัวได้บัวได้บัว รุ่นครับได้บัว <laughs> กับบรรยากาศเศร้าๆครับดวงอาทิตย์กำลังขึ้นทั้งเสียพี่น้อง บ้านโคกบ้านป่าครับ หกครับจักหลกขาบงูอย่างเต็ม เสียวๆเลยครับไม่ยามหนู มันหก ครับ หนาวครับพี่น้อง ได้สองแต้มครับ สองแต้มหมานบ่พี่น้องหมานอยู่ครับสองแต้ม <laughs> มันเดียนง่ายนะบ่ครับ ปัดย้ำมือเว้นนะ ตกแรงมากเนี่ยโอ้ย ถึงเดียนหงายถึงลุ่มนะครับมันก็เลย คือว่านะครับ พอได้กินอยู่ครับสองแต้มครับมันเนี่ย ไปลงคลิปถ่ายไปสี่มือหามือมันลงมาได้ครับมัน โทรศัพท์ห่าง นี่ครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่าก็อ้วนตุกปุกคือมันเนี่ยมันอยู่ครับหนูเนี่ย พอได้ขัวครับ นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องสุขุสุขคนชาวเฟซบุ๊กชาว ยูทูบ ทุกคนครับ อยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆครับ ตลอดปีตลอดไปครับ ครับบรรยากาศ ท้องไร่ สวน มีแต่ป่ามีแต่โคกครับ นี่ก็ เกือบเจ็ดโมงแล้วครับ แต่ว่าลมไม่วีพี่น้องทรงสิหนาวครับแต่ก็บ่ถึงกับสิหนาวหรอกครับ สิลมแรงคือว่านะครับ บรรยากาศดีครับ ครับสำหรับเช้านี้ก็ คงไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวลุ้นกัน มื้อหน้าครับสิหลังปีใหม่แล้วพุ่นล่ะครับ เดี๋ยวโทรศัพท์ไปซ่อมดีครับมัน ถ่ายแล้วมันก็ลงบ่ได้นะ เสียดายคลิปครับ ครับสวัสดีครับ